เพราะว่าตกสองสองสี่เลขกรรม
เคยเป็นตกเป็นตก
อ่ะสุขภาพสุขภาพก็ที่เราเรียนเห็นไหมหนึ่งขาแข้งสองตาหูมือสามเอ่อทอมซินอะไรปากอะไรเนี่ยนะสี่อ่า มะเร็งหรือว่าอะไรเนื้องอกหรือว่าอะไร ลำไส้
ต้องสับ
สับสับหน่อยสิสับสับ
เยอะ ไม่สับ
เดี๋ยวอ่ะอันนี้ให้ปูตุ้ย ไปชุดหนึ่ง พี่เลี้ยงเราไปไหนบ้าง อันนี้ชำนาญไหม ตัดขึ้นเลยก็ได้
ตุ้ยต้องขันครูแทน
โอ้นี่ลายมือนี่ไปอันนี้นะ ไปสักมาแล้วนะนะ
คิดว่ามันจะได้ดี
อ่ะอธิษฐานจิตเราสุขภาพสุขภาพ
ถ้าผมไปเปิดไพ่ในโบสถ์นี้ผมจะไม่ดังนะ
ต้องไปแอบแอบเปิด
ไปเปิดในโบสถ์นี่
อันนี้ทูบคนจีนเขามาให้ เรียบร้อยเนาะ เอานะ
กิน
ทูบดอกเดียวหนึ่งพันบาทนะไม่ใช่
ให้เวลาหนึ่งการทูบ
พระอาจารย์ทูบดูคนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนทูบอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันหมดไง
มันหมด
เรียกว่าเปลี่ยนทูบคนหนึ่งก็เปลี่ยนทูบ
ไอ้จริงมันไม่มีหรอกประเทศแต่ว่าเขาให้มาแล้วก็จุดจุด
เฮ้ยจะเปิดเพลงบิ้วไหมครับเพลง
ต้องเปิดเพลงบิ้ว
เออ
ขึ้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นดีเจให้
original
มันอันนี้อันนี้เรื่องความรักสิมันจะเป็น
โอ้ยถ้าอยากไลฟ์สดแล้วเปิดสิบสามชั่วโมงเนี่ย
ใบสินจี
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเนี่ยเป๊ะอะไรนะ
เบสิจี
เป๊ะจืจี โอเคนะอันนี้จะเอาเปิดไงเปิดความเปิดไง
ครับ
ฮะเปิดหงายเหมือนกันนะโอเค อันแรกแล้วนะออกมาแล้วนะ จึ๊บ ถ้าเจอเขาถามเรื่องสุขภาพถ้าออกมาสิบอะไรนะ สิบอะไรนะเขาสิบเลยนะ
สิบข้าวหลาม
สิบข้าวหลามตัดนี่แสดงว่าดูดูแล้วใครลองตอบดูว่ามันแม่นไม่แม่นสุขภาพเขาโอเคไหมเนี่ย สุขภาพก็ดีอยู่แล้ว ใช่ไหมสุขภาพเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ แต่ถ้าเราโอเคสิบเนี่ยสมมติว่าถ้าสิบเนี่ยเราว่าถ้าเราหนึ่งบวกสิบเป็นอะไรนะ เป็นหนึ่งเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะแสดงว่าสุขภาพเขานี่ต้องระวังเรื่องกระดูก เรื่องกระดูกนะเรื่องกระดูกเรื่องข้อข้อเท้าข้อเข่าข้ออะไรเนี่ย มีไม่มีปัญหากระดูกไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะเดี๋ยวให้ระวัง เห็นไหม
ลมมาแล้ว
สาม
ลมใคร
ต้อง
พระอาจารย์
ฮะ
โทรศัพท์ด้วย
ไม่มีไม่มี อ่าสามนี่ต้องระวังเรื่องอะไรนะ เรื่อง <coughs> อะไรนะเจ็บคอการพูดหรือว่าเสียงหลอดคอไทรอยด์ทอนซิลเพราะว่าเวลาสอนเวลาเยอะๆเนี่ยเราต้องอะไรนะใช้เสียงเยอะใช่ไหมจะมีปัญหาบ้างใช่ไหมเห็นไหมเริ่มเริ่มถูกสักข้อหนึ่งแล้วใช่ไหม <laughs> อันต่อไป อันนี้เลขสิบมาแล้วโอ้โห แสดงว่านวดเยอะๆรักษาคนเยอะๆบ่อยๆเนี่ยเราปวดเราเมื่อยไหมลองถามมันนี่
ก็ต้องเมื่อย
ต้องเมื่อยใช่ไหมต้องเจ็บหลังเจ็บเอวด้วยเนี่ยมันก็ต้องระวังว่ะเห็นไหมเรียกว่าเราโอเคสุขภาพเราไม่มีปัญหาแต่เวลาเรารักษาคนช่วยคนแต่ไม่มีใครช่วยเราอ่ะเราก็ปวดเราก็เมื่อยเหมือนกันนะกระดุกกระดูกกระเดี่ยงอะไรเนี่ยปวดเหมือนกันเห็นไหมเลขสิบออกมาแล้วไหม สิบออกมา สุขภาพนี่ถ้าสิบออกมานี่ก็คือว่ายังโอเคอยู่นะอ่าเต็มสิบอยู่นะเต็มร้อยอยู่ เนี่ยแต่ต้องระวังเรื่องหลอดลมหลอดอาหารหลอดเสียงนี่แหละ สุขภาพ เพราะว่ายิ่งถ้าเราเปิดสอนบ่อยๆสอน สอนเยอะๆใช้เสียงเยอะๆเห็นไหมมีแต่เลขสาม แล้วก็อันเนี้ยอันนี้มันจะเชื่อมโยงกับตรงไหนได้เพราะว่าเห็นไหมเชื่อมโยงกับรหัสชีวิตของเราด้วย นะของเขานี่สามเก้าหนึ่งสองสามสามเก้าหนึ่งสองสามใช่ไหมเนี่ยมันจะมีเลขสามมาแสดงว่าอดีตหรือว่าอะไรเนี่ยต้องระวังช่วงคอเนี่ยกินเผ็ดกินร้อนกินของทอดของอะไรปุ๊บ <coughs> เอาไปละเจ็บคอแล้วเนี่ย
เมื่อก่อนไอไอ
ไอเนี่ย
สูบบุหรี่
ใช่ไอสูบบุหรี่อะไรเนี่ยเกี่ยวกับปอดหลอดหลอดลม เนี่ยมีแต่สามออกมาหมดเลย นะ แสดงว่าสุขภาพเนี่ย ระวังช่วงนี้ก็แล้วกันเนี่ยต้องงดสูบบุหรี่ต้องระวังหลอดลมปอดอะไรเนี่ยต้องต้องเลิก สุดท้ายต้องอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ที่ตัวเราเองเดี๋ยวเราจะดูดูดูทุกอย่างแล้วเราจะมาสรุปได้เองอ๋อปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเราไปแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้แก้นี่เราไปแก้จนเหนื่อยเหนื่อยอ๋อที่ไหนได้มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยนี่แหละไพ่เนี่ยมันไม่มีอะไรนะที่จริงเรามันอันนี้นะเลขสี่ต้องระวังระบบไหน ระบบลำไส้ด้วย ระบบลำไส้ระบบอันนี้ด้วยอะไรเนี่ย
ด้วยความคิดเราเอง
เห็นไหม
ที่ความคิดเรา
ต้องอะไรอันนี้สองสองสี่นี่เห็นไหมสองสองก็เป็นสี่
เราเป็น
สี่
ตัวเอง
ก็เนี่ยต้องระวังอย่าไปเครียดเยอะบางทีสองสองสี่นี่ กับอันนี้เครียดด้วยนะต้องตัดสินใจต้องอะไรด้วย เห็นไหม <coughs> เลขสี่สามกับสี่เนี่ยจะมีเยอะ ไม่ <coughs> รู้เขามีรหัสอะไรบ้าง คุณบอย มองไม่เห็นแล้วไกล
สองสองสองหกแปด
สองหกแปดกับสามสองสามเก้าหนึ่งสองสามด้วย เห็นไหมเลขเจ็ดระวังขี้หลงขี้ลืมด้วยบางทีเริ่มมาแล้ว สองเห็นไหมข้อมือสายตาต้องระวังหน่อยถ้าจุดสำคัญนี่ สรุปแล้วก็ตามือแล้วก็อะไรบ้าง
หลอดลม
หลอดลมเนี่ยหลอดลมอะไรอันนี้เป็นอดีตเรามาดูปัจจุบันนี่ต้องระวังอะไรขึ้นนะปัจจุบัน เลขเก้าอะไร
เลขเก้าสมอง
สมองคิดเยอะไม่ลงมือทำสักทีฟุ้งซ่านอะไรนะเกี่ยวกับระวังสโตรกหรือว่าอะไรคิดใช้สมองเยอะแต่ไม่ได้ลงมือทำเอ้าเจอเลขสามเอาไว้เห็นไหมอันนี้สามนี่ความรู้สึกนะตอนนี้มันอยู่ในเรื่องการกระทำเลยนะพูดเยอะเวลาพูดเยอะเวลาอะไรนะใช้เสียงเยอะๆเนี่ยจะมีปัญหา สามน่าจะออกมาหมดแล้วนะ แต่องค์รวมๆเนี่ย เค สิบสามก็โอเคอยู่นะคือว่าตอนนี้น่าจะไม่มียังไม่มีปัญหาอะไรหลอดคงหลอดคออะไร เลขแปดโรคเครียดปัจจุบันนี้โรคเครียด เนี่ยแปดเก้านี่เครียด K เค สิบสามนี่ โรคอะไรเดียว เครียดจากไหนไม่ได้เครียดจากความคิดเครียดจากความรักทำความรักทำให้เครียดอะไรก็ได้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่แสดงว่าโต
เอฟเฟกต์
แฟนมีกิ๊กด้วยเนาะ
เอาแฟนมีกิ๊กหรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็มาทีเนี่ยด้านการงานการงานก็เครียดทำให้สุขภาพแย่เหมือนกันนะสองสองสี่ เห็นไหมบางทีต้องหาวิธีดูแลปล่อยวางยอมรับ เห็นไหมต้องยอมรับหาวิธีรักษาดูแลสุขภาพตัวเองอันไหนกินได้กินอันไหนเลิกได้เลิก เลขสี่มันจะมามันจะอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต่างกันนะมันส่งผลมา ที่บอกว่าอดีตคือส่งผลปัจจุบันปัจจุบันก็คืออนาคตเราไม่ต้องไปดูอนาคตเพราะว่าเราต้องแก้ตรงปัจจุบัน สามเห็นไหมออกมาแล้วนะเลขสาม จะหนีไม่พ้นเรื่องเรื่องปากเรื่องคอ
คอ
เค สิบ เค สิบสามนี่ก็
เคเยอะสิบเยอะ
ใช่ เค สิบสามเยอะนะถ้า เค สิบสามเยอะนี่แสดงโอกาสนะไม่มีปัญหามากเท่าไหร่นะว่าสุขภาพยังดียังออกกำลังกายยังไงอยู่ สุดท้าย เจ็ดถ้าเจ็ดนี่ต้องระวังโรคอะไรอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืม ใช่ไหมมีบ้างไหมตอนนี้
ก็
ลืมลืมบ่อย
จะไม่ค่อยคิดคิดโปรเจกต์เยอะแต่มันยังไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำ
เริ่มเริ่มทำ
เริ่มเริ่มทำแล้วใช่ไหมคิดเลย เนี่ยประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่เหมือนเรื่องความรักเรื่องการงานนี่ก็จะแม่นนะขึ้นหน่อย
แล้วดูความรักเนี่ยกลัวแฟนกลัวแฟนมีกิ๊ก
อ้าวขอขอขอการงาน
นี่ไง
ไหนอ๋อนี่นี่มามามานั่ง
แล้วเจ็ดใบไม่ดู
อยู่บ้าน
เจ็ดใบไม่ต้องดูด้วยเออ
ก็นั่นตัวเองไปนู่นนี่ คือสรุปได้แล้วก็
อันนี้สรุป
ใช่ใช่
โอเค
เอาการงานการงานเอาการงานที่เราจะเอาอะไรดี
ไม่มีหรอก
ให้สักหน่อย
แค่บวก
เฮ้ยเราคิดบวกเราอย่าดึง
ใช่ใช่
อันนี้มันคือ สรุปได้
โอ้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยน โอ้โห
โอ้นี่ตัวนี้ปล่อยเป็ดปล่อยเป็ด